ลุคนี้นะคะเป็นลุคที่ได้รับ request มาอีกแล้ว เป็นลุคแบบสไตล์สุนทราภรณ์นักร้องในวงสุนทราภรณ์อะไรพวกนี้นะคะก็คือแบบย้อนยุคแบบสาวไทยอีกทีนะคะก็คือจะเป็นอะไรที่แบบว่าขนตาเยอะตาออกดำๆแล้วก็สร้างแพนด้าให้ตัวเองนะคะในขณะที่สมัยนี้เนี่ยเราพยายามกลบแพนด้ากันสุดชีวิตนะคะแต่ว่าอันนี้นี่คือแบบว่าแต่งให้ขอบตาล่างเนี่ยแบบว่ามี สีอายแชโดว์ล้นลงมาค่อนข้างเยอะนะคะแก้มสีส้มปากสีบานเย็นนะขอร้องคือแบบเยอะมากลุคนี้แต่งเสร็จต้องล้างทันทีนะคะไม่กล้าเดินออกไปไหนเลยขนาดเซเว่นข้างล่างไม่กล้าเดินไปเลยนะคะหน้าแบบนี้แต่ว่าก็เหมาะกับสำหรับกับพวกงานต่างๆนะคะใครจะแต่งไปออกงานอะไรอาจจะแบบงานแฟนซีนะไม่ใช่งานแบบงานปาร์ตี้ <laughs> เพื่อนอาจจะตกใจได้เหมือนกันนะคะเอาละค่ะก็ลองดูค่ะแต่งไม่ได้ยากมากอายแชโดว์สีเดียวนะคะวันนี้สีดำ แล้วก็ปากสีบานเย็นใครกล้าลองเลยค่ะ <laughs> ไหนๆก็แต่งหน้าแบบย้อนยุคกันแล้วนะคะวันนี้พิมจะใช้รองพื้น2สีนะคะโดยพิมจะใช้เป็นสีอ่อนแล้วก็สีเข้มเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเป็นแบบน้ำเพื่อที่จะใช้ในการ shading ไปเลยนะคะจะได้แบบว่าไม่ต้องมาลง shading ด้วยแบบแป้งหรือใช้ bronzer อีกครั้งหนึ่งก็คือจะลง เจ้าสีอ่อนเนี่ยในจุดที่ต้องการที่จะให้มันเป็นสีแบบธรรมดาทั่วไปแล้วก็จะลงสีเข้มตรงแนวที่ shading นะคะเดี๋ยวพิมจะค่อยๆลงอย่างตอนนี้เนี่ยพิมจะลงสีอ่อนให้เสร็จก่อนนะคะทั่วใบหน้าอาจจะเว้นตรงช่วงที่พิมต้องการจะ shading ไว้อย่างเช่นตรงช่วงโหนกแก้มตรงนี้แล้วก็ตรงช่วงกรามตรงนี้นะคะ ในวันนี้พิมจะใช้นิ้วเพราะสารภาพตามตรง ฟองน้ำยังไม่ได้ซัก พยายามลงเพื่อเก็บรายละเอียดตามจุดต่างๆด้วยนะคะอย่างเช่นพวกจุดแดงอะไรอย่างนี้ทั้งหลายถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ก็สามารถใช้เป็นคอนซีลเลอร์ได้นะคะแต่ว่าวันนี้พิมจะใช้เป็นรองพื้นทั้งหมด เวลาลงตรงช่วงใต้ตาค่อยๆแตะแบบนี้นะคะเรานิ้วค่อยๆโรไป เพื่อให้มันไม่เป็นรอย ค่อยๆเกลี่ยจากนั้นนะคะพิมพ์ใช้สีเข้ม1ปั๊ม อาจจะไม่ต้องถึง1ปั๊มดีก็ได้นะคะเพราะว่าไฮ shading เนี่ยมันแค่เฉพาะบางส่วนของใบหน้าเท่านั้นตรงนี้เนี่ยพิมพ์จะ ใส่สีนี้ลงไปตรงช่วงโหนกแก้ม แล้วก็ตรงช่วงคาง จากนั้นก็เริ่มเกลี่ยนะคะ blend ออกไปให้มัน ดูกลมกลืนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพิมยังมีสีอ่อนที่ลงทั่วใบหน้าอีกด้วยนะคะเพื่อที่ถ้าเกิดว่ามันเข้มเกินไปเนี่ยเราสามารถใช้สีอ่อนเนี่ยมาค่อยๆตบ ข้างๆเพื่อให้ขอบมันไม่ชัดเจนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้พิมก็เกลี่ยจนพิมรู้สึกว่าพอใจแล้วนะคะ พอเรามองมาคือตรงนี้เนี่ยจะดูเหมือนมีแบบว่าสีเข้มขึ้นเพื่อให้ดูลดโหนกแก้มแล้วก็ลดตรงช่วงกรามตรงนี้ลงนะคะสำหรับ ผลิตภัณฑ์ที่มันยังเหลือติดอยู่บนหลังมือเนี่ยก็คือเช็ดออกดีกว่านะคะ อย่าทิ้งมันไว้เผื่อใช้หลังจากนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยระหว่างที่เราแต่งหน้ามือมันไปป้ายโดนเนี่ยมันก็เลอะเปล่าๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่เหลือใบหน้านะคะใช้เป็นแป้งแข็งผสมรองพื้นแบบนี้นะคะ
ขั้นตอนต่อไปมาใช้
ในการกด เพื่อเซตรองพื้นที่ลงไป ก่อนหน้านี้ ลุคแบบสมัยก่อนเขาต้องการความเรียบเนียนสุดขีดนะคะ ก็คือลงรองพื้นแล้วยังใช้แป้งผสมรองพื้นนี้มันจะทำให้เนียนมากๆเลย ก็ค่อยๆนะคะ กดแป้งลงให้ทั่วใบหน้า อย่าลากนะคะ เดี๋ยวรองพื้นมันจะหลุดออกมา ระหว่างที่เรารองพื้นเสร็จตัวนะคะ ใช้ดินสอเขียนคิ้วแท่งโปรดสีน้ำตาลธรรมดานี่นะคะ แต่เวลาเขียนให้แบบว่าเต็มสีแล้วเนี่ยมันก็เข้มได้เหมือนในแบบเลยนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเขียนแบบให้มันเป็นเส้นที่คมชัดดำเท่ากันทั้งเส้นเลยนะคะ แบบย้อนยุคมากๆ ถ้าสังเกตข้างนี้คือพิมไม่ได้ซ่อนคิ้วตัวเองแต่อย่างใดนะคะ แต่ใช้วิธีเขียนทับลงไปเลย ก็คือเขาต้องการให้คิ้วเนี่ยดูแบบว่า มีขอบมีหางอะไรเงี้ยค่ะที่ค่อนข้างคมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ยอาจจะแบบเขียนหนึ่งเส้นไปก่อนนะคะ ตามแนวที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับรูปหน้าของเรา จากนั้นค่อยๆเติมความหนาเข้าไปนะคือเขียนสองข้างให้มันเป็นแนวส่วนตอนแรกมันเขียนแบบว่าเป็นสระอีเอาไว้ก่อน แล้วจากนั้นค่อยๆมาเติมความหนาอย่างตรงหัวเนี่ยค่ะจะไม่จะหนากว่าตรงปลายหางแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยคือใช้นิ้วหรือใช้ cotton bud ก็ได้ค่ะเกลี่ยตรงส่วนที่แบบมันเกินออกมานะคะ เพื่อให้ได้คิ้วที่เป็นรูปแบบย้อนยุคขนาดนี้ค่ะหนึ่งข้างเสร็จแล้วนะคะพอแต่งเสร็จประมาณว่าว้าวดวงตานี้ท่านได้แต่ใดมา
แต่งไก่
มันเข้มหนาดำจริงๆนะคะ อายแชโดว์ที่ใช้วันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะสีดำนะคะ แน่นอนใช้สีดำซะส่วนมาก แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนิดๆหน่อยๆนะคะ มาช่วย blend ตรงช่วงขอบๆบ้างให้มันดูแบบว่าไม่ปื้ดจนเกินไป แล้วก็ใช้สีไฮไลท์เป็นสีนี้นะคะ เรามาเริ่มที่สีแรกก่อนเลยค่ะ สีดำนะคะแทบจะเป็นสีหลักและสีเดียว ถ้าเกิดใครที่อยากจะลงพวก primer หรือว่าใช้เป็น eye shadow stick สีดำสีเข้มๆนะคะ ลงเป็น base ก่อนก็ตามสบายได้เลยค่ะ แต่วันนี้พิมอยากจะแต่งแบบสบายๆนะคะ ลงสีดำไปเลย ความสูงของสีดำที่จะลงตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตาสองชั้นหลบในพิมพ์อยากจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ คือลืมตามองตรงในกระจก แล้วก็เอาแปรงที่จุ่มสีแล้วเนี่ยค่ะ จุดเป็นแนวเอาไว้ก่อนนะคะ ว่า อยากจะให้อายแชโดว์สูงแค่ไหนอย่างพิมพ์เนี่ยพอลืมตาเสร็จแล้วเนี่ยพิมพ์อยากจะให้ อายแชโดว์นะคะ มันสูงขึ้นมาอย่างน้อยตรงนี้ จะได้เห็น พิมพ์ก็จะพอทราบแล้วใช่ไหมคะมีไกด์ตรงนี้ว่า ต้องแต่งขึ้นไปสูงแค่ไหน เพราะไม่งั้นบางทีเราก็ไม่รู้ค่อยๆกระดึบกระดึบอยู่นั่นเสียเวลานะคะ ถ้าเกิดกำลังรีบๆเลย สำหรับอายแชโดว์ที่มันเป็นสีเข้มๆสีดำสีน้ำเงินสีแดงเข้มหรืออะไรอย่างนี้นะคะ น้ำตาลเข้มเวลาลงต้องค่อยๆนะคะ จุ่มอายแชโดว์แต่ทีละน้อย พอเวลาจุ่มขึ้นมาจาก palette แล้วก็เคาะออกบ้าง เราต้องการ shape ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วพิมจะใช้ อายไลเนอร์ แบบนี้แบบที่เป็นแบบเจลนะคะมาลงที่แนวขอบตาบนโดยที่พิมจะใช้แปรงนะคะตักเจลอายไลเนอร์ ส่วนหนึ่งนิดหน่อยนะคะมาพักไว้บนหลังมือเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเปิดกระปุกมันทิ้งเอาไว้ให้มันแห้งนะคะแล้วก็ ความร้อนจากร่างกายของเราเนี่ยมันจะทำให้อายไลเนอร์อันเนี้ยเจลเนี่ยมัน เขาเรียกว่าไงดีอะ นุ่มตัวนุ่มลงนะคะแล้วก็ เกลี่ยง่ายขึ้น นะคะพิมจะเขียนอายไลเนอร์นี้นะคะลงไปให้ทั่วบริเวณ ตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตาแล้วให้สูงขึ้นไปจนถึงช่วงพับตาเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้เจลอายไลเนอร์อันเดียวกันนี้นะคะ แตะอีกทีแล้วลงที่ แนว ขอบตาล่างนะคะ เข้มมากนะคะเพราะว่าเจลอายไลเนอร์มันให้ pay off สีที่แบบเข้มสุดขีดเลยสำหรับตรงที่เลอะอย่าเพิ่งไปสนใจเดี๋ยวเราค่อยมา clean up ทีเดียวตอนสุดท้ายได้เลยนะคะจากนั้นพี่จะใช้อายแชโดว์สีดำเหมือนเดิมนะคะแต่เปลี่ยนไปใช้แปรงที่หัวเล็กลงเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้หัวเล็กๆนะคะใช้สีดำแล้วค่อยๆเกลี่ยสีนี้ลงไปที่ตรงช่วงขอบตาล่าง ลุคนี้เนี่ยเขาทำให้ตาล่างเนี่ยแบบดูแพนด้าออกมาค่อนข้างเยอะปกติเราแต่งนี่เราจะหลีกเลี่ยงนะแพนด้า แต่นี้คือแบบแต่งเพื่อสร้างสเปรย์ปรับอากาศในห้องน้ำแล้วนะคะ จากนั้นนะคะใช้แปรงอันเดิมแล้วจุ่มลงในสีน้ำตาลอันนี้ เพื่อที่จะทำให้ เพื่อมาลงตรงช่วงขอบด้านนอกเนี่ยค่ะเพื่อทำให้มันดู soft ลงนะคะ blend เข้าไปกับสีดำ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเดียวกันนี้ค่ะลงที่ขอบด้านบน มันก็จะดูแบบมีมิตินิดนึงแบบมีหินของสีน้ำตาลแวบๆบ้างบางครั้งเวลาที่โดนแสงตกกระทบนะคะ จะแบบไม่ดูด้ามดำๆใช้อย่างเดียว ดูคิ้วสิ เห็นคิ้วแล้ว <laughs> ตื่นตาตื่นใจจริงนะคะลุคนี้เวลาแต่งไปหลังจากนั้นนะคะพิมจะปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างก่อน ปัดไม่ต้องเยอะมากนะคะก็ปัดเท่าที่ขนตาล่างมีเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยข้างล่างเราใส่อายแชโดว์เข้าไปซะเยอะแล้วนะคะ ขนตาน้อยๆพิมมันก็จะเห็นยากอยู่ละ ปัดเท่าที่ปัดได้จากนั้นก็จะดัดขนตาแล้วก็ติดขนตาปลอมที่ ขอบตาบนนะคะโดยที่อันเป็นนี้พิมติด2คู่นะคะเดี๋ยว เขี่ยให้ดู เห็นไหมเนี่ยนี่คือ2คู่นะคะซ้อนกันอยู่หนามากนะคะคู่แรกที่จะติดคือคู่นี้ คือหน้าตาเป็นแบบนี้ หนาปึ๊กเป็นแพรปลายชี้ๆนะคะติดลงไปก่อนที่ตรงช่วงแบบปกติ ที่เราติดกันและอีกคู่หนึ่งที่จะติดก็คือจะเป็นแบบที่เป็นช่อๆนะคะเป็นแบบนี้ยาวมากอีกเช่นกันเพื่อเน้นให้แบบว่ามีแหลมๆทิ่มๆมาเหมือนในแบบนะคะโดยที่สำหรับอันนี้เนี่ยพิมจะติดให้มันกระเถิบเข้ามาใกล้ช่วงหัวตา มากกว่าปกติเล็กน้อยนะคะมันจะได้แผ่ ออกเป็นแผ่นนะคะตั้งแต่หัวตายันหางตาแบบนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวพิมไปติดขนตาก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะว่าที่เหลือใบหน้าแต่งกันบ้างค่ะ
ติดขนตาปลอมเสร็จ
เสร็จไปแล้วนะคะพอติดขนตาปลอมเสร็จเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเช็คดูนะคะว่าสีตรงไหนที่แบบมันขาดมันเป็นรู มันยังไม่ perfect มันยังแบบต้องการเพิ่มเติม touch up อะไรนิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะคะให้ใช้ อายแชโดว์สีที่เราต้องการเนี่ยเติมลงไปในจุดเพราะอย่างของพิมเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้ติดขนตาปลอมค่ะตรงเนี้ยกาวมันไปดึงเอาอายแชโดว์หลุดออกมาพิมก็ต้องเติมสีเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สำหรับ step ต่อไปคือถ้าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราติดขนตาหลายๆชั้นขนาดนี้ค่ะเวลาเรากระพริบตาหรือเรามองลงเนี่ยค่ะมันจะเห็นขอบกาวด้านบนนะคะให้เอา liquid eyeliner นะคะมันเขียนตรงแนว ขอบด้านบนของ ขนตาปลอมนะคะเพื่อซ่อนนิดหนึ่ง มันก็จะทำให้ลุคนี้ดูเข้มยิ่งขึ้นไปอีกนะคะรอให้มันเสร็จตัวสักครู่หนึ่ง จากนั้นนะคะระหว่างที่รอตรงนี้พิมจะใช้สี ไฮไลท์อันนี้นะคะไฮไลท์ใต้คิ้วดูข้างนี้สิ สว่างวาบ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือพิมจะกลับมาใช้เจ้าแป้ง Two Way อันนี้อีกครั้งนะคะเพื่อที่จะทำความสะอาด ช่วงใต้ตานิดหน่อย เนื่องจากเราใช้อายแชโดว์สีเข้มมากนะแล้วก็ทั้งอายไลเนอร์อะไรเต็มไปหมดเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูที่เหลือใบหน้า
ก่อนจะไป
ดูส่วนอื่นนะคะพิมจะลง bronzer ใช้ bronzer ในการสร้างสันจมูกเล็กน้อยนะคะ เพราะพิมยังไม่สามารถที่จะใช้ เจ้ารองพื้นเนี่ยในการทำ shading ที่จมูกได้ อาจจะฝีมือยังไม่ถึงนะคะ นิดหน่อยก็พอนะคะไม่ต้องเยอะมาก ให้พอดูแบบว่ามีเป็นแนวๆบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะจากนั้น brush on นะคะ brush on ที่ใช้เนี่ยเป็นสีออกแนวส้มนะคือตาดำแก้มส้มปากบานเย็น <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะก็คือลงตรงช่วง แก้มด้านในตรงนี้ ค่ะจากนั้นนะคะลิปสติก สีบานเย็น สีบานเย็นนี้ท่านได้จะได้มาใช้สีอันนี้นะคะปากบานเย็นมากชมพูปรี๊ดสุดๆนะคะ ใช้แปรง พักสีขึ้นมานะคะแล้วก็ค่อยๆทา ถ้าสีเข้มขนาดนี้พิมพ์ใช้กระจกเสริมดีกว่านะคะไม่งั้นเดี๋ยวมองเฉพาะใน viewfinder จะเขียนเบี้ยวไปหมด ทาลิปสติกเสร็จลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงคะย้อนยุคไหมคะเข้มไปซะทุกอย่างนะคะตานี้แบบว่า <laughs> ก็ตอนนี้พอจะเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมสมัยก่อนดารา ยุคเก่าๆที่แบบเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงได้ตาบอดนะคะเพราะว่า เครื่องสำอางที่ดวงตามันเยอะมาก <laughs> อะไรประมาณอาจจะโดนเกาขนตาปลอมเข้าตาบ้างอะไรบ้างนะคะสารเคมีก็เวลาติดขนตาก็ระวังหน่อยแล้วกันนะคะแล้วถ้าเกิดใครแต่งลุคนี้ก็อย่าลืมล้างเครื่องสำอางกันแบบสะอาดสุดๆเลยนะคะเพราะว่ามันหนักจริงๆค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ